เมื่อความกลัวเข้ามาทักทาย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่กำลังใจก่อนนอนอีกครั้งนะครับ คืนนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยกันเรื่องความกลัวครับ ความกลัวเป็นความรู้สึกที่ทุกคนต้องเคยสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นความกลัวความล้มเหลว ความกลัวที่จะไม่ถูกรัก ความกลัวความไม่แน่นอน หรือแม้แต่ความกลัวในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น มันเป็นความรู้สึกที่บีบรัดหัวใจ และบางครั้งก็ทำให้เราไม่กล้าก้าวเดินต่อไป คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องกล้ายอมรับว่าเรากลัว ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะการปฏิเสธความกลัวไม่ได้ทำให้มันหายไป แต่เมื่อเรากล้าเผชิญหน้ากับมัน กล้าที่จะหยุดดูว่าเรากำลังกลัวอะไรอยู่ เรากลัวเพราะอะไร นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการก้าวข้ามความกลัว ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยกลัวอะไรบางอย่างมากๆ แล้ววันหนึ่งคุณก็ผ่านมันมาได้ คุณจำได้ไหมครับว่าคุณทำได้ยังไง เพราะทุกครั้งที่เราก้าวข้ามความกลัว เราจะเข้มแข็งขึ้น มั่นคงขึ้น และเติบโตเป็นคนที่กล้าหาญมากขึ้นเสมอ อย่าปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิตของเรานะครับ เพราะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก เลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน และก้าวผ่านมันไปอย่างสง่างาม และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้เสมอคือ คุณไม่จำเป็นต้องแบกความกลัวทั้งหมดนี้ไว้คนเดียว พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่กำลังเดินเคียงข้างคุณเสมอ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าความกลัวทุกชนิด และพร้อมจะโอบอุ้มคุณไว้ทุกย่างก้าว เมื่อเราวางใจในพระองค์ ความกลัวไม่อาจมีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป เพราะความมั่นคงในพระองค์ จะเป็นเหมือนเกราะที่ปกป้องใจเราจากความหวั่นไหวทั้งหลาย คืนนี้ลองบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วค่อยๆวางความกลัวลงทีละนิดนะครับ ขอให้คุณหลับฝันดี และพบกับความสงบที่ลึกลงในใจ หากคุณต้องการที่ปรึกษาหรือพูดคุยเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาหาเราได้ที่ แอดกำลังใจเลยนะครับ แล้วพบกับกำลังใจก่อนนอนตอนใหม่ได้ในวันศุกร์หน้า สำหรับคืนนี้ฝันดีครับ